หลักๆก็คืออะไรคือซูเรียนผมก็ยังพูดไทยไม่ไม่เก่งเท่าไหร่เริ่มพูดได้แล้วแต่ยังไม่เก่งเลยเพราะว่าปีแรกเข้ามาก็ทุกอย่างก็ต้องฝึกนะครับแล้วก็มาเจอคนที่แนะนำซูเรียนบนรถไฟปุ๊บ ก็ คนนั้นอ่ะเก่งกว่านะครับเขาก่อนมามาเมืองไทยก่อนผมประมาณสัก สามสี่ ปีเขาพูดเก่งแล้วเขาก็สุดท้ายก็มีคนชวนเขาทำซูเรียนเขาก็เปิดสาขาที่ แถวแถวปิ่นเกล้านะครับผมก็มีโอกาสที่ไปดูที่ปิ่นเกล้าปุ๊บ ก็ไปโอ้มีคนซื้อมีคนเข้าไปซื้อเครื่องประดับ ตอนนั้นมีแต่เครื่องประดับเฮ้ยมีคนซื้อเยอะอยู่เครื่องประดับมันขายได้เหรอก็ไปเล่าให้คุณจอบฟังเขาก็บอกอะไรคือซูเรียนทุเรียนหรือเปล่าจริงๆนะเป็นทุเรียนเลยเขาฟังเป็นทุเรียนเลย แล้วก็บอกทุเรียนโอ้เมืองไทยมีของขายเยอะๆแต่มีคนขายเยอะอยู่แต่ทำไมเราต้องไปขายทุเรียนด้วยเหรอเพราะว่าในใน ครอบครัวของเขาก็พอพอมีฐานะอยู่โดยที่ว่าอ่าผมเข้ามาแล้วต้องหางานทำเพราะอะไรก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็โอเคโอเคลองไปดูเขาถึงเข้าใจว่าอ๋อ ทุเรียนก็คือซูเรียนเสร็จแล้ว <coughs> คนที่ คนที่เข้ามาต้นต้นตอนนั้นก็คือขายเครื่องประดับมันมีแต่เครื่องประดับก็ เพราะฉะนั้นก็ปรับความคิดว่าไม่จำเป็นต้องจำนำหรอกบางทีซื้อเป็นเครื่องจิวเวลรี่อะไรอย่างนี้ก็คือเริ่มต้นลองดูผมเอาภาพนี้ที่ที่ใส่เข้ามาผมสมัครตอนประมาณปีสี่สิบเดือนเก้า กุมภาพันธ์ปีสี่หนึ่งใช้เวลาประมาณสี่เดือนกว่าเอง ผมเดือนขายเครื่องประดับขายถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนน โดยที่มีลูกทีมแค่คนเดียวลูกทีมคนเดียวที่เป็นขายคนขายก๋วยเตี๋ยวมาช่วยสองคนสามารถขึ้นตำแหน่ง เอส อี แค่ภายในสี่เดือนเองแต่ต้องใช้ หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนนกว่าที่จะขึ้น เอส อี นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเรื่อง การ เจอลูกค้าประเภทไหนเจอลูกค้าปฏิเสธแบบไหนโดยที่เราก็พูดไม่ได้ผมถือแค่กล่องสีแดง ไปเสนอเครื่องประดับไม่มีสินค้าตัวอื่นเลยไม่มีกาแฟไม่มีอะไรเลย ก็ขึ้นตำแหน่ง เอส อี ตอนนั้นก็รายได้ก็ขึ้นมาถึงประมาณสัก หกพัน กว่าบาท โอเคอันนี้คือที่ไปที่มาของผมเนาะ แล้วเหลือเวลาไม่เท่าไหร่ก็คือหลังจากนั้นปุ๊บ ข้อที่สองที่ผมอยากจะถามว่าอ้าวคนส่วนมากอยากจะรู้ นะอันนี้ที่เผยขึ้นมานะเนาะที่เริ่มเข้ามาทำซูเรียน เสร็จแล้วข้อที่สองก็คือทำไมเลือกซูเรียน เลือกซูเรียนก็คือ คนที่มาแนะนำผมเนี่ยเป็นแม่ทีมเนี่ยเขาแนะนำให้รู้จักอึงกำเสง แล้วอึงกำเสงมีรายได้ประมาณสัก หนึ่งล้านกว่าๆต่อเดือน เพราะ ผมแค่มองว่าผมอยากจะมีรายได้หนึ่งแสนบาทในประเทศไทยอ่ะผมน่าจะอยู่ได้แล้วเพราะดูว่า รายได้หนึ่งแสนบาทเนี่ยผมน่าจะ น่าจะพอทำได้โดยที่ว่าเขามีรายได้ถึงล้านกว่าผมอาจจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเขาน่าจะทำได้โดยที่ว่าตอนที่ผมไปอังกฤษผมก็ไม่หวังอะไรมากเลยขอให้ไปให้ได้ สองตอนมาประเทศไทย ผมก็ไม่หวังอะไรเลยผมก็หวังมาให้ได้มาให้ได้สดเสร็จแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะฉะนั้นแค่มีโอกาสได้มีโอกาสเป็นแสนเองปุ๊บผมก็ เริ่มเริ่มเอาจริงเอาจังละถึงสมัครนะ คือคนที่ชวนผมทำซูเรียนเนี่ยน่าจะเกือบเกือบประมาณหกเดือนผมก็ลังเลหรือว่าไม่มีเวลาหรือว่าขี้เกียจเพราะว่าอยู่สมุทรปราการยี่สิบห้าปีก่อนจะสมุทรปราการไปถึง ไปถึง ปิ่นเกล้าเนี่ยถือว่านานมากแล้วก็ไม่รู้ทางด้วยผมก็ต้องรอให้คุณจอม ยอมพาผมไปที่ปิ่นเกล้าไปดูเอเจนซี่ที่เขาเปิดขึ้นมา ดูเสร็จปุ๊บกลับมาถึงคุยกันอ๋อตกลงโอเคเราเราลองทำดูถ้าทำได้ก็ลองทำดูถ้าอยากทำก็ลองทำดูเขาก็เปิดใจที่ให้ผมสมัครนี่ต้องขออนุญาตในเนี่ยต้องขอวีซ่าทำซูเรียนนะเนี่ยแต่เสร็จแล้วก็ลองทำปุ๊บอ่ะทำไมที่เลือกซูเรียนก็คือ ตั้งแต่ไปดูปุ๊บกลับมาปุ๊บคิดว่ามีรายได้เป็นหนึ่งมีโอกาสได้ล้านกว่าหรือว่าผมทำได้แค่แสนกว่าก็โอเคละถึงเลือกซูเรียน เหมือนทุกทุกคนทุกวันนี้นะครับอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะทุกคนที่ส่งลูกไปเรียนทำไมผมจะยกตัวอย่างนิดนึงเพราะว่าผมเข้าใจว่าผมพูดแล้วหลายๆคนอาจจะงงหรือว่าเสียงก็ไม่ชัดเสียงก็เพี้ยน หรือทำไมเราส่งลูกไปเรียนอ่ะขนาดเราไม่รู้ว่าลูกเราเรียนจบแล้วเนี่ยจะไปทำงานอะไร เราก็แค่หวังหวังว่าเขาจะได้ทำงานดีๆมีรายได้สูงๆแต่อันนี้เราเขียนแล้วอย่างนี้ผมเขียนแล้วผมเคยไปอยู่อังกฤษมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ที่สูงสุดที่ผมหาได้ต่อเดือนคือประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แล้วก็อุตส่าห์เก็บเงินซื้อบ้านที่มาเลเซียหลังเล็กๆคอนโดเล็กๆแล้วก็เก็บค่าเช่าแล้วก็ มาถึงเมืองไทยก็เหลือไม่กี่แสนเองแล้ว ไม่กี่แสนอยู่ได้นานแค่ไหนผมว่าถ้าภายในหนึ่งปีถ้าไม่มีรายได้ผมก็ต้อง กลับบ้านไปแล้ว แต่โชคดีนะปีปีกว่าๆแล้วก็ได้งานทำด้วยแล้วก็มาเจอซูเรียนอีกก็เริ่มทำซูเรียนละ แล้วทำซูเรียนปุ๊บมันก็ขอขอบริษัทเอ้ยสมมุติเราเปิดเอเจนซี่เหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยได้ไหมโชคดีขอบคุณบริษัทท่านประธานปิยวัฒน์รัตวงศาแต่ตอนนั้นผมไม่ได้เจอเลย ไม่มีโอกาสได้เจอท่านประธานหรอกนะครับเป็นเป็นเหมือนเต้าแก่ยิ่งใหญ่มากเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีโอกาสได้เจอ ตั้งแต่สมสมัครตั้งแต่ เปิดเอเจนซี่ลงทุนไปเป็นหนี้ไปสิบกว่าล้านก็ไม่ได้เจอท่านประธานเลย แม้แต่ทุกวันนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วก็เจอท่านประธานที่สำนักใหญ่เฉยๆไม่ได้เจอท่านประธานที่เอเจนซี่ผมเลย แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือไม่ได้คิดอะไรมากคือประมาณนี้ทำได้เราก็ทำ เดี๋ยวผมจะสรุปว่าเอ้ยอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเลือกซูเรียนก็คือเพราะว่าเขียนมีคนมีรายได้ถึงล้านกว่าบาทต่อเดือนผมได้แสนหนึ่งผมก็พอนะครับนั้นผมก็ขอเปิดก็โชคดีที่ขอบคุณท่านประธานแม้แต่ไม่ได้เจอหน้าแต่เขาก็อนุญาตให้เปิดเอ็นซีที่สำโรงลงทุนตอนนั้น ไปสิบกว่าล้านเพราะว่าอะไรเพราะว่าตึกก็เกือบสิบล้านแล้วก็ ดาวไม่ใช่ดาวอะเนาะตกแต่งแล้วก็ แฟรนไชส์ต้องต้องต้องฝากเงินกับบริษัทอีกหลายแสนบาทเพราะฉะนั้น รวมๆกับสิบกว่าล้านเนี่ยตอนนั้นยี่สิบห้าปีก่อนเนี่ยถ้าสมมุติใครที่ยังอยู่อยู่ตอนนั้นก็รู้สึกว่า ผมอะง้อที่สุดเลย ทำไมกล้าไปเอาตังค์กู้เงินมายืมเงินมาไป ตกแต่ง เอเจนซี่สามลงถึงสิบกว่าละสิบกว่าล้าน สวยที่สุดเลยแต่ห้องเล็กๆเองก็แพงตรงที่ค่าตกแต่งกับแพงตรงที่ว่าต้อง ขอบริษัทที่เป็นดาวหรือว่าเรียกว่าอะไรนะลงทุนเนาะ แล้วใครๆเข้ามาก็บอกสวยๆๆแต่ตอนนั้นผมมาเจออุปสรรคก็คือผมก็เริ่ม ขึ้นตำแหน่ง เอส อี แล้วกำลังจะขึ้น สองสาม เดือนก็ขึ้น เอส อี แล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นแหละแต่ว่า เวลาไปลุยขายลุยขายเดือนแรกอาจจะขายได้ประมาณ สองพัน คะแนน สามพัน คะแนนเหนื่อยมากออกทั้งทุกวันเอาของไปไปเสนอตามห้างตามซอยอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาซื้อของก็ซื้อมาแล้วก็ไปเจอคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ช่วยอีกแรงหนึ่งกลุ่มนั้นอ่ะจะช่วยช่วยช่วยเยอะอยู่เพราะว่าขายคนเดียวก็ไม่เยอะแต่คนนั้นอ่ะที่เป็นแค่แม่ขาขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวสามารถขายเป็นหมื่นเลยขายเป็นสองหมื่นสามหมื่นเลย แล้วถึงถึงได้หนึ่งหมื่นแปดพันคะแนนก็ขึ้น เอส อี ภายในประมาณสี่เดือนห้าเดือนที่ที่เขียนอยู่ปฏิประวัติอยู่นี้ แต่แล้วก็เปิดร้านเปิด เอ็น ซี นะครับสวยที่สุดแล้วที่เจอก็คือมีหลายคนเลยที่อ้อมามาทักทายมาคุยอะไรต่างๆนี่แต่แต่ตอนนั้นเนี้ยไม่มีใครให้กำลังใจเลยเพราะว่าแม่ทีมไม่อยู่แม่ทีมอยู่มาเลเซียใช่ไหม แล้วแม่ทีมก็ไปอยู่อยู่อยู่สาขาของเขาผมก็ทำเองทุกอย่างนะครับ ทำเรื่องทุกอย่าง เป็นนี้ถึงขนาดนั้นแล้วก็ เปิดเป็นสาขาที่แปด บี เค เอช นะครับ บี เค เอช คือเป็นสาขาที่แปดของบริษัทซูเลียน โดยที่ว่าหนึ่งปีผ่านไปปุ๊บ บริษัทเจออุปสรรคขึ้นมาบริษัทเจอปัญหาขึ้นมาเรื่องเครื่องประดับขายไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็แย่ลงแย่ลง แต่ตอนผมเปิดก็จะเจออันปัญหาที่สองก็คือโดนสรรพากรสรรพากรเล่นเล่นนะสรรพรู้จักใช่ไหมผมอาจจะพูดผิดนะ สรรพากรเล่นเพราะว่าเราเปิดก่อนขายก่อนแล้วเขาก็บอกขายก่อนก็ได้แต่สุดท้ายมาจับผิดว่าขายก่อนไม่ได้เราไม่รู้เรื่อง กฎหมายเลย ต้องเป็นหนี้สรรพากรไปสองแสน แล้วสิ้นสิ้นปีของปีสี่สิบอ่าตอนที่ลาเอาไม่ใช่สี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 ่หนึ่งแล้ว ตอนที่หลังจากผมขึ้นตำแหน่ง เอส อี ปุ๊บก็เจอ ปัญหาที่สามพายุที่สามก็คือโดนคนเข้ามาขโมยขโมยของไปสามแสนกว่าบาทก็เป็นนี้บริษัทโดยไม่มีสินค้าขายเลย นะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆขายค่อยๆจ่ายค่อยๆผ่อนทุกอย่าง คืนบริษัทไปหมด แล้วก็มาเจอวิกฤตที่เครื่องประดับขายไม่ได้สุดท้ายก็รอรอแล้วรอช่วงหน้ามีคนมาขอชวนปิด เอ็น ซี คุณแล้วคุณเล่าคุณแล้วคุณเล่าก็ชวนผมไปที่หาดใหญ่ตอนนี้บริษัทตอนนั้นบริษัทยังอยู่หาดใหญ่เลยชวนผมไปหาดใหญ่ว่า ปิด เอ็น ซี ที่เถอะอย่างน้อยก็ยังมีเงินคืนมานิดหน่อยแหละไม่กี่กี่หมื่นก็กี่แสนแหละเพราะว่าลงทุนอย่างน้อยก็ประมาณหกแสนแปดแสนอย่างเงี้ยเอ้ยอย่างน้อยแต่ผมก็ปฏิเสธไปเลยเพราะว่าเอ้ยไหนๆก็หมดตัวละถ้าผมปิดไปผมก็จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้เพราะฉะนั้นผมก็ อยู่ต่อมาเจอพิชยาภาตอนไปปีสี่หนึ่งพิชยาภาก็เข้ามาก็เอาคุณเข้ามาปุ๊บ ก็เริ่ม มีกาแฟขายมี โนโกโก้มีนิวทริพัทก็เริ่มกลับขึ้นมาเพราะถ้าพูดถึงแล้วปีสี่หนึ่งนะเป็นเป็นปีที่แย่ที่สุดนะครับแล้วก็เป็นทุกคนก็รู้อยู่ปีสี่หนึ่งประธานก็เล่าให้ฟังละเยอะมากที่ปัญหาของเรานะครับแต่เราผ่านอุปสรรคไปได้ผมก็สู้ต่อสู้ต่อ ทุกวันนี้เดี๋ยวข้ามไปแล้วเนาะเพราะเพราะว่าถ้าถ้าพูดละเอียดมากก็จะจบไปเพราะฉะนั้นผมก็แค่คิดว่าผมได้ตำแหน่ง ตำแหน่งที่เห็นอยู่นะ ซี หนึ่ง ซี สอง เป็น เอส เอ็ม ซี สาม เป็น เอส เอส เอ็ม ซี สี่ เป็น ซี สี่ เป็น ดี เอส เอ็ม ปี สี่สี่ เป็น ดี เอส เอ็ม เนี่ย โบนัสขึ้นมาถึง หนึ่งแสนสี่พัน บาท นะครับแล้ว ซี ดี เอ็ม ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาท นะครับ อาจจะเปิดภาพให้ดูในภาพเก่าๆเนาะภาพเก่าที่ตอนที่ขึ้นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม เพิ่งไปขูดออกมาให้ดูว่า สถิติที่ผมทำก็คือ ได้ขึ้นไม่รู้ว่าภาพชัดไหมก็ได้ขึ้น ซี ดี เอ็ม ตอนปีสี่ห้า แล้วก็ขึ้นเสลี่ยงด้วยนะครับเป็น คนเดียวที่ขึ้นเสลี่ยงตอนตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม แล้วก็มาเป็น สี่ห้าห้าสี่ก็เป็น RCM ก็ได้ขึ้นเสลี่ยงถึงสองรอบผมว่าทุกคนอาจจะน่าจะขึ้นรอบเดียวยกเว้นนะครับเป็นพิเศษนะครับเพราะ RCM ปกติขึ้นเสลี่ยงได้แค่ปีห้าสี่นะครับเป็นตำแหน่ง RCM โอเค โอเคไหมช้าเร็วไปไหมอันนี้ผ่านไปแล้วนะคืออุปสรรคเยอะนะครับแล้วอันที่สองนะครับ อุปสรรคหรือว่าปัญหาที่ผมเจอเนี่ยเวลาไปหาลูกค้าเนี่ยพูดไม่เป็นอะไรก็เหมือนทุกๆคนอะเนาะแต่คุณอาจจะมีเพื่อนแต่ผมไม่มีเพื่อนผมเจอแต่คนแปลกหน้าบางคนอาจจะด่าบางคนอาจจะไล่ บางคนอาจจะดูถูกแม้แต่คนซูเรียนช่วงช่วงนั้นในตอนที่พี่อ่าตอนนี้ผมเปิด สี่ หนึ่ง สี่ สองเนี่ยเขายังว่าผมเลยแต่ผมคงไม่ได้ไม่เคยเล่าให้ฟังหรอกว่า เขาบอกว่าคุณเป็นคนมาเลเซียคุณจะสำเร็จได้ยังไง สองเอเจนซี่ไม่นานก็ปิดแล้วลองดูว่าคุณจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้นะครับคือเป็นอะไรที่ไม่ให้กำลังใจแม้แต่คุณในซูเรียนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกวันนี้คนซูเรียนเปลี่ยนไปเยอะคนซูเรียนมีแต่ให้กำลังใจพูดแต่ดีๆแต่ตอนนั้นนะโอ้โห โดนอะไรหนักๆหมดเลยคุณข้างนอกก็ว่าคุณนายซูเรียนก็ว่า ครอบครัวก็ว่านะครับ อันนี้เป็น เป็นโบนัสนะครับ เป็นโบนัส สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทอันนี้แค่ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม เองนะ ก็ได้ถึง สองแสน กว่าบาทเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่เออเราไม่ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าใครจะว่าเราอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่หนึ่งทำสถิติสองนะครับนี่การอบรม หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นผมอบรมเมื่อกี้เปิด วี ดี อาร์ ก็เป็นภาพสนุกสนุกอบรมคนนี้เนี่ยผมนั่งอยู่ตรงกลาง ผมจ้างคนอื่นมาอบรมหลังจากนั้นนะครับก็จะมีทีมงานมาช่วยแรกๆผม จ้างคนอื่นมาช่วยเลย ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับเอเจนซี่ของผมอยู่กับบริษัทถึง ยี่สิบห้า ปีแล้วเป็นเอเจนซี่ที่เก่าแก่ที่สุด สอง มีรหัสสมาชิกปัจจุบันอยู่ถึง ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เฉลี่ย ยี่สิบห้า ปี ปีหนึ่ง สองพัน กว่าคน เดือนหนึ่งเกือบร้อย สองร้อย คนต่อต่อเดือนที่มีคนเข้ามาสมัครทำซูเรียนที่สามโลเอเจนซี่ เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้เก่งมากนะอ่าผมก็แค่พยายามทำสถิติเป็นคนต่างชาติคนแรกที่ขึ้นตำแหน่ง RCM นะครับเป็นคนมาเลเซียคนเดียวคน แรกแล้วคนเดียวที่อยู่กับซูเรียนมา ยี่สิบห้า ปี อ่ามีทีมงานที่ขึ้น RCM คู่นะครับ หรือว่า Diamond คู่นะครับ คู่คู่แรกเลยในซูเรียนนะครับแล้วก็ แล้วก็โอเคไม่ไม่เป็นไรผ่านไปดีกว่าผมบางทีผมพยายามกระชับเวลาให้ให้เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ตอนปีปีสองห้าสี่สี่ Diamond สองห้าสี่ห้า ซี ดี เอ็ม หมื่นสาม สองห้า สองห้าหนึ่งหนึ่ง สองห้าห้าสี่ก็คือสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองห้าห้าสี่ขึ้น RCM ก็เกือบประมาณสองแสนห้า สามแสนต่อเดือนละนั้นอันนี้เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วโชคดีขอบคุณท่านประธานอีกที่ว่าให้ตำแหน่งอันนี้ก็เขียนไว้เพื่อที่จะไม่ข้ามขั้นตอนเผื่อไว้ว่า ผมก็ได้ตำแหน่ง ตอนปีสองห้าห้าแปด อยู่กับบริษัทมาสิบแปดปีแล้วถึงได้ตำแหน่ง Diamond Star ถึงสี่ปีซ้อนก็ขอบคุณท่านประธาน เปีย เปียวัฒน์ดรเปียวัฒน์จุลจักรวงศานะครับ แล้วลูกหลานของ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 ท่านประธานก็เริ่มโต ยี่สิบกว่าปีก่อนแค่วัยรุ่นสิบกว่าปีเองแต่ทุกวันนี้เป็นผู้บริหารบริษัทหมดเลยแล้วก็ดีใจกับบริษัทด้วยอันนี้คือคร่าวๆนะครับ มีใครจะถามอะไรไหมหรือว่าผมอาจจะพูดเร็วไปเพราะว่าเขาให้เวลาผมครึ่งชั่วโมง หรือว่าสี่สิบนาที ยังอยู่กับผมไหม <laughs> ยังอยู่นะ
ยังยังยังอยู่ค่ะยังอยู่
โอเคพอได้อยู่ใช่ไหมกาซีเอ็มมีอ่าอ่าอ่า
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับอาจารย์ยังอยู่ครับ
พอพอชัดอยู่ใช่ไหมภาษาไทย
ฟังอยู่ครับผม
โอเค
ชัดค่ะชัดค่ะ
เสียงชัดเจนมากครับ
โอเค
ค่ะพัทยาชัดเจนค่ะ
ครับโอเค ไม่มีคำถามเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องการทำงานนะครับการทำงานผม